ปลาหมึกย่างค่ะ พร้อมกับน้ำจิ้มซี food เนาะ น้ำจิ้มซี food นี่ใส่นมนำ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเนาะในช่อง TudTu Tud เนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะพามากินปลาหมึกย่างค่ะ พร้อมกับน้ำจิ้มซี food เนาะ เนี่ยน้ำจิ้มซี food ของเฮาเป็นเนี่ย มากินกันเลย โอ้ สุดยอดเลยมื้อนี้ ปลาหมึก เบิ่ง โอ้ หลุด เอาไม้ออกก็หลุดเลย กินจั่งใดล่ะก่อนบัดนี้ กินทางนี้ล่ะเนาะ